ทุกคน แล้วก็เช้านี้มาทำน้ำพริกในแนวที่เราชอบกันนะ ใส่หัวหอมกับพริก พริกอันนี้อย่างนี้นะ สีเขียวเนี่ย แต่เผ็ดนะ เป็นพริกของเม็กซิกันละมั้ง กลิ่นฉุนมากเลย ในนี้มีกระเทียม มีหัวหอมขาว มีพริก เริ่มจะดำแล้ว เราจะทำให้มันดำปิ๊ดปี๋เลย แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาไปตำ แล้วก็ปรุงรส เริ่มจะใช้ได้แล้ว เราเป็นพวกที่ชอบให้มันดำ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  เหตุผลมันขมดี แต่มันหอมนะ ดูสิ น่ากินมาก อุ้ย เราบอกตามตรงโคตรร้อนเลย โอ้ย น่ากินสุดๆค่ะ ดูสิ รู้ไหม เป็นคนชอบกินพริกแบบว่าน้ำพริกแบบมันมีให้เคี้ยวอ่ะ นี่ไง อือหือ ทีนี้ก็เหลือแค่ปรุงละ ไปกันก่อนนะ
เดี๋ยวมันบอก
น่ากินสุดๆค่ะน้ำพริก และนี่ก็คือข้าวของเรากันนะคะ แล้วก็จะกินกันแล้วค่ะ ก็จะชิมน้ำพริกที่ทำเองเป็นยังไง
ต้องเติมน้ำปลาอีกนิดนึงถึงจะอร่อย
มันไม่เค็มเหรอ
อืม
เดี๋ยวหนูชิมสิ
อร่อยไหม
อร่อย เนี่ยนะไม่เค็ม
อืม อร่อย
โคตรเค็มเลย แต่ว่ามันเค็ม มันอร่อย มันเผ็ด ครบทุกรสชาติ อันนี้ก็เห็นดำปิ๊ดปี๋อย่างนี้ เราใส่ปูกันค่ะ พูดง่ายๆ คือเราทำน้ำพริกน้ำปูนั่นเอง ถึงดำปิ๊ดปี๋ แต่ก็ยังมีหัวหอมกับพริกอยู่นะคะ เผ็ดๆ เค็มๆ อร่อยมาก ไปกันก่อนนะ เพราะต้องกินข้าว
น้ำพริกน้ำปูเชียงใหม่
เนาะ
ของเชียงใหม่
ใช่ไหม
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้เราก็อยู่ที่ทำงาน ต้องรีบกินและรีบไป สวัสดีค่ะ